มา ตำบักกอไม่มีอะไร ตำบักพริกกระเทียมใส่ พวกเจ้า ผู้บุพี่เวมาแต่ใส่บุกข่อยกันเลย ผู้บุพี่เวมาแต่นี่มากี่เคียใส่ ตำน้ำมะเขือเคีย เงาะเงาะเงาะมันลงไป มาแต่ผักเนี่ย แล้วอยู่บ้านแล้ว น้ำมะขามจวก ชูรส บ่ปากบ่เบาเลยได้ก่อยบ่บ่อนอีหยังเลยได้ก่อยใส่เลยบ่เป็น อืมอีกระปู ตำใส่มันเลย บ่ใส่หลายดอกยอมกินมันแพง มันแพงค่ะใจไหมคะ ว่ามันแพง โอ้เสียงทอดหมูดังกบกับกบกับอยู่ห้ามเลย เอาปลาแดกที่ใส่ล่ะคือลืมปลาแดกบ่ปลาแดกหรือปลาแดกอีแล้วโอ้ เดี๋ยวจะตำให้น้องหนูนานะน้องหนูนากำลัง ผัวแวกแฮม หนูนาผัวแวกแฮมกับปลาปลามุน หนูนากำลังมาจากเหนือกับแม่ย่าคิดฮอดลูกหลายค่อย คิดฮอดน้องหนูนา แคบหมูก็ มักให้มันอ่อนๆจักหน่อยบ่มักให้มันแข็งๆมันหยะหยะหยะจักหน่อย ใจ หาย เมื่อเพ็ญลาจาก น้ำตาไหลพราก วันเพ็ญจากพี่มา ห่มผ้าฉลองเขาได้แต่เพียงกายเพ็ญ ใจเพ็ญมอง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ใส่ดอกแคเข้าไปทีนี้ โอ้ แล้วก็มาโขลก โอ้ย โอ้ย ดอกเสียด โอ้ย เห็นปะส้มตำข่อย ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายตำกอผู้ตำบ่เป็นก็ตำบ่แซ่บอีหลีเด้ค่ะผู้ตำบ่เป็นนะเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดบ่แซ่บ มันบ่แม่นว่าตำบักกอตำเป็นตำแซ่บเลยเด้ กินกันไปที่นี่ มา ซุย ส้มตำจุบจับจุบจับ ล้างโคกล้างสากไปก่อนเด้อ มาพี่น้องกินส้มตำกันล้างอยากโบกกันเด้อ